ว่างเป็นไม่ได้ต้องมาอ่านไพ่เพื่อที่จะสะสมไว้เป็นวิดีโอ ตอนแรกว่าจะลงทุ่มหนึ่งแต่ความใจร้อนพออ่านเสร็จลงเลย ก็ไม่เป็นไรค่ะลองทำแบบนี้ดูมันความสำเร็จมันไม่มีแพทเทิร์นที่ ที่ตายตัวลองดูนะคะว่าหมอดาพยากรณ์จะทำได้ไหมหรือพี่ดาพยากรณ์จะทำได้ไหมว่างไม่ได้ว่าว่าไม่อยากใช้เวลา ไปกับการแบบดูโน่นดูนี่เขี่ยดูโน่นดูนี่ก็จะเอามาอ่านอ่านไพ่ความหมายของไพ่ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ต่อไปก็เป็นไพ่ราชินี ความหมายของไพ่ หมายถึงผู้หญิงที่มีความเป็นผู้นำสูงศักดิ์มีความเพียบพร้อมในคุณสมบัติทางด้านต่างๆไม่ว่า จะเป็นเรื่องของสติปัญญาความคิดการวางตัวกิริยามารยาทที่งดงามและทรัพย์สินที่อุดมสมบูรณ์ส่วน